บริเวณความกดอากาศสูง High Pressure Area คือ บริเวณที่มีความกดอากาศสูงกว่าบริเวณใกล้เคียงที่อยู่รอบๆ ในแผนที่อากาศผิวพื้นแสดงด้วยเส้นความกดอากาศเท่าเป็นวงกลม หรือเป็นวงรีรูปไข่ ล้อมรอบบริเวณที่มีความกดอากาศสูง บริเวณความกดอากาศสูงจะมีกระแสลมพัดออกจากศูนย์กลาง Anticyclonic Circulation โดยมีทิศทางตามเข็มนาฬิกาในซีกโลกเหนือ และในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาในซีกโลกใต้ โดยทั่วไปในบริเวณความกดอากาศสูง จะครอบคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง บริเวณความกดอากาศสูงแบ่งออกได้สองชนิดคือ หนึ่ง Cold High เกิดขึ้นเหนือพื้นดินในแถบละติจูดสูงๆที่มีอากาศเย็น บริเวณแกนกลางอุณหภูมิจะเย็นที่สุด บริเวณความกดอากาศสูงชนิดนี้ทำให้มีอากาศหนาวเย็น สอง Warm High บริเวณความกดอากาศสูงชนิดนี้สามารถมองเห็นได้ในหลายระดับความสูง แต่ที่บริเวณผิวพื้นอากาศจะร้อนกว่าระดับความสูงอื่นๆ ที่แกนกลางจะมีอุณหภูมิร้อนกว่าภายนอก บริเวณความกดอากาศสูงชนิดนี้มีความชื้นสูง
ฟ้าสีทองเมื่อมองสดใส แต่แล้ววันใด มืดมิดไปพลัน เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน ครั้นลองร้องลั่น ฝนตกมาพลันต้องตามฤดูกาล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน สาม ส่วนวันพระก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าตรงกับขึ้น แปด ค่ำเดือน สาม ครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของเรา ไม่ว่าจะติดตามทางวิทยุ หรือจะติดตามทาง Facebook Live ก็ตามนะครับ ทีมงานของเราวันนี้นะครับ สี่หนุ่มสี่แนวครับผม เพราะว่าท่านแรกนี่ก็คือคุณอีทอำนาจจินดาพรหมทำหน้าที่ควบคุมเสียงการถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้ฟังทางวิทยุนะครับ แล้วก็จะช่วยรับโทรศัพท์ส่งชื่อเข้ามาให้ผมได้ทราบว่าใครจะมาช่วยกันจัดรายการในเช้านี้ ท่านใดที่ตื่นแล้วนะครับ สนใจที่จะมาพูดคุยกับวิทยากรของเราในวันนี้ หรือจะ รายงานลักษณะอากาศก็สามารถทำได้ครับ ผมขออนุญาตแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ให้ทราบณตรงนี้เลยก็คือ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม อีกหมายเลขหนึ่งก็คือ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ครับ ส่วนท่านที่สองนะครับก็คือคุณออสปฏิศักดิ์สอนเขียว รูปที่เราได้เห็นกันแบบม่วนซื่นชื่นตาชื่นใจอยู่ข้างหลังนั่นก็เป็นฝีมือการคัดเลือกของคุณออสนั่นเองนะครับ คุณออสนี่จะทำหน้าที่ดูแลการถ่ายทอด Facebook Live ให้ท่านผู้ฟังที่ติดตามเราทาง Facebook Live นะครับ ได้ชมกันอย่างราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าหากว่าชอบภาพพื้นหลังก็เขียนมาชมหรือว่าโทรศัพท์มาชื่นชมได้ครับ ส่วนผมธัญญะทองหนูนุ้ยมาทำหน้าที่ดำเนินรายการแทนคุณ ชนานันท์หนึ่งวันในวันนี้นะครับ เป็นกรณีพิเศษ คนที่สำคัญที่สุดของรายการวันนี้นะครับ ก็คือวิทยากรของเราชื่อคุณณัฐกิจสิงหเพชรครับ สวัสดีครับ คุณณัฐกิจ
ครับสวัสดีครับคุณธัญญะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอ่อก็เรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบนะครับ ว่าถ้าหากว่าต้องการที่จะ มาร่วมกันจัดรายการนะครับ ก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยหรือส่งข้อความกันมาได้ เดี๋ยวผมจะมีการรายงานสถานการณ์ทาง Facebook Live เป็นระยะระยะครับ คำถามแรกเลยครับ คุณณัฐกิจ
ครับผม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาพอจะมีข้อมูลใช่ไหมครับว่าอุณหภูมิมันลดลงหรืออย่างไรอุณหภูมิต่ำสุดรายภาคนะครับ
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผมอ่าถ้าในส่วนของภาพรวมนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยสำ ช่วงเนี้ยที่อุณหภูมิจะมีลดลงนะครับผมตอนนี้เริ่มมีแค่ตอนอ่าในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ
ครับ
สำหรับภาคเหนือภาคกลางและภาคอื่นๆเนี่ย วันเนี้ยจะยังลดไม่มากลดเพียงนิดเดียวนะครับแต่ว่าที่เราจะรู้สึกว่ามันเย็นมันหนาวเนี่ยอันเนี้ยเป็นเพราะลมแรง
อืม
ลงมาก่อน นะครับผมฉะนั้นสำหรับภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคใต้เนี่ย จะเริ่มเย็นได้บ้างก็เป็นวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับที่มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยจะเริ่มลงมาค่อนข้างเต็มที่นะครับผม
ครับผม
ครับผม
แล้วอุณหภูมิรายภาคพอจะบอกได้ไหมครับว่าต่ำสุดรายภาคนี่มีตรงไหนบ้าง
อ่าถ้าในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดรายภาคนะครับผมสำหรับรายภาคเนี่ยเอ่อเรามาเริ่มในส่วนของภาคเหนือก่อนนะครับ
ครับ
สำหรับภาคเหนือเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดที่เราวัดได้นะครับผมก็จะอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับสิบสององศาเซลเซียสในตอนกลางคืนนะครับผม สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุดจังหวัดนครพนมนะครับอันนี้เราวัดได้นะฮะก็จะอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียสตอนนี้ นะครับส่วนภาคกลางอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเราตรวจเจอสองจังหวัด
ครับ
นะครับก็คือจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอันนี้ตรวจวัดได้ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส นะครับผม แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับอันนี้เราตรวจวัดได้ที่จังหวัดปราจีนบุรี สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับผม สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือก็คือทางฝั่งอ่าวไทยนะครับอันนี้เราวัดได้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด องศานะครับผมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะฮะแล้วก็ อย่างทางกรุงเทพปริมณฑลอันนี้เราตรวจวัดได้ที่จังหวัดสมุทรปราการท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ สิบเก้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้ฝั่งอันดามันก็จะอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ ยี่สิบสองจุดสี่ แล้วก็ในส่วนของสถานการณ์ฝนนะครับผม ก็จะเป็นทางแถวภาคใต้ตอนล่างนะครับอย่างทางฝั่งอ่าวไทยเนี่ยก็จะแถวสามจังหวัดใต้นะครับ ปริมาณฝนที่เราวัดได้สูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหก มิลลิเมตรสงขลานะครับผม
ครับ
ในส่วนของทางอันดามันอันนี้จะเป็นจังหวัดภูเก็ตนะครับเราวัดได้ หกจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะฮะก็จะถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะพูดคุยกันต่อมีโทรศัพท์สายแรกเข้ามาแล้วครับก็คือพี่หนุ่มน้อยจากเพชรบุรีนั่นเองสวัสดีครับพี่หนุ่มน้อย
สวัสดีครับอาจารย์ธัญญะและคุณณัฐกิจนะ
ครับ
ครับ
มีเดาๆอยู่ผมอยู่บ้านวันเสาร์วันนี้ แล้วทั้ง
อ่า
นี้อากาศแตะพื้นมาแล้ว
ครับผม
ลมจะแรงไหม
โอ้ลมแรงนะครับในช่วงวันสองวันนี้ลมแรงนะครับผม
แล้วแรงจะหมดแรงก่อนหรือจะถึงเพชรบุรีไหม
อ่าอันนี้เราให้ถึงได้นะครับก็ลมเนี่ยเราจะให้แรงไปได้อีกประมาณสองวัน นะครับ
ทะเลก็ต้องแรงด้วยนะแล้วจะมีการลมพัดเข้าหาฝั่งไหม
ครับ
เพชรบุรีบ้านพบกอไก่เนี่ยบ้านแหลมเพชรบุรีครับ
ครับอันนี้ในส่วนของลมเนี่ยจะมีพัดเข้าหาฝั่งค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วคลื่นเนี่ยเราให้สูงได้ประมาณ สองถึงสี่ เมตรเลยนะครับผม โดยเฉพาะพื้นที่นอกชายฝั่งนะฮะ
เลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ย ก็ยุคชายฝั่งผมห่างประมาณสี่โลกว่าเนี่ยนะ
ครับ
ห่างจากฝั่งเข้ามาหาฝั่งลำแม่น้ำเพชรเนี่ยนะประมาณสี่โลเศษนะบ้านผมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วตอนเมื่อคืนนี้เท่าไหร่นะเมื่อคืนพอดึกๆเดี๋ยวนี้ผมอยากจะ อยากจะลื้อกฎเหล็กนะไอ้ไอ้แต่วัดวัดความเย็นความอะไรนะมาวัดเช้านี่กับวัดตอนตีหนึ่งนี่มันคงจะห่างกันนะอาจารย์ธัญญานะ
อ่าครับผมในส่วนของอุณหภูมิวันนี้ก็จะห่างกันอยู่นะครับผม
ครับ
เพราะว่าตีหนึ่งนี่มันกำลังเย็นและที่มาเจ้าของผมเท่าไหร่เนี่ยเพชรบุรีบ้านผมมา
อ่าถ้าเกิดว่าตรงเพชรบุรีใช่ไหมครับผม อันนี้เรา
ครับ
วัดคร่าวๆกลางคืนนะฮะ อุณหภูมิเนี่ยเราให้สิบเก้าองศานะฮะ
ครับ เก้านั้นก็ยัง ไล่เลี่ยกันที่ผ่านมาแต่ว่ารู้สึกว่าตีหนึ่งมีอีก
ครับ
อีกราคาหนึ่งนะราคาความเย็นนะนะ
อ่าครับผม
เอ้ยเออลืมบอกเบอร์ไปแน่ห่างไปหลายวัน
อืม
ครับ
คุณคุณปี
เชิญเลยครับพี่
คุณครูผมเตรียมทางไปดูหนองยะป้องนะ ปรากฏว่ามันจะ
อืม
วัดห้วยลางโพไปหล่อพระพุทธรูปคนนั้นนะสามองค์เลยไม่เคยไม่เคยขนาดนี้นะ ศูนย์แปดหนึ่งสองสามห้าหนึ่งห้าเก้าสามนี่เบอร์ไม้ใหม่แล้วก็ศูนย์แปดสองห้าสี่หกสองหกสองแปด ครับ เบอร์ที่ ที่ว่าเบอร์ แปดหนึ่งนี่เพิ่งได้มาใหม่นะ วันนี้จะโกก็ได้นะวันนี้อยู่บ้านทั้งวันแล้วครับ แล้วก็เพื่อนบ้านพี่เมืองน้องของผมพิจิตรเป็นยังไงพิจิตรเทพออสเป็นไงอากาศจะเย็นมากไหมชุดนี้
อ่าในส่วนของพิจิตรนะครับอันเนี้ยวันเนี้ยจะยังไม่ค่อยเย็นมากเท่าไหร่นะครับผมจะเย็นเห็นจริงๆจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ ครับผม
นี้นะ ครับผมก็ไม่ได้ติดตามมาหลายวันมาที่บ้านผมก็ยังว่าละ ใครยังมาเที่ยวถนนชายทะเลนะนะวิ่งชายทะเลทะเลเปิดเปิดนะบ้านผมไม่เคยผ่านวันละห้าพันคันนี่ไม่เคยนะมีมีครับรถมาเที่ยวบ้านผมเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ทวีก็ฟัง แต่มะพร้าวน้ำหอมบ้านผมลูกละสี่บาทนะอาจารย์ธัญญาเอ้ยถูกซะแล้ว
อืม ที่นี่ยี่สิบเซนยังหาซื้อไม่ได้เลยฮะราคายี่สิบบาท
เอาเราก็ไปหนองพับไปดูเหตุการณ์เขาบอกว่าทุเรียนตั้ง ห้าพันไร่แล้วนะฝั่งตะวันตกนะก็ได้ไปเห็นแหม มันหน้านี้มันโล่งโจ้งน่าดูเลย เอ้าแล้วก็ กำนันแดงก็ฟังอยู่คนฟังแล้วก็เทพออส ก็ฟังอยู่แล้วก็มาแวะเวียนก็นี่เดี๋ยวผมวันนี้หยุดครับวันธรรมดาก็หยุดสองวันแล้วก็วัน วันก็หยุดหมด สิบโมงเข้าวิทยุชุมชนแม่กิบไรเขาก็วังเนี่ยนะพอมีวิทยุชุมชนอยู่เอาคิดถึงทุกคนวันนี้อาจารย์มาผมเดาก็ แม่นในใจนะเอาคิดถึงทุกคนนะจากใจ
ครับ
เรือน้อยเพชรบุรีบ้านปุ้มขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วยังไงก็วันอังคารเจอกันอีกครั้งนะครับพี่ผมก็จะมาจัดรายการตามปกติ เอ่อสายที่สองครับคุณพีจากชลบุรีครับสวัสดีครับคุณพี
สวัสดีครับทั้งสอง
เชิญเลยครับ
อยากทราบว่า อากาศเย็นเมื่อ วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
จะเย็นลงสักสักกี่วันครับ
อากาศ อ่าอันเนี้ยเราจะเย็นให้เย็นลงไปจนถึงวันที่สามสิบเลยนะครับผม
ครับ
ครับ
แล้วหนึ่งหนึ่งสองสามอะไรครับ
อ่าถ้าวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเนี่ยก็จะเริ่มอุ่นอุ่นขึ้นนะครับค่อยๆอุ่นขึ้นนะครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้โทรศัพท์ยังว่างทั้งสองหมายเลขนะครับศูนย์สอง
ครับ
สามแปดสาม เก้าศูนย์ศูนย์สาม ถึง สี่ ถามคุณณัฐกิจนิดนึงครับ
อ่าได้เลยครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างครับ อากาศบ้านเราลมจะแรงทั้งวันไหม
อ่า ครับในส่วนของ วันสองวันนี้นะครับก็คาดการณ์ประมาณถึงสักวันที่ยี่สิบเก้านะฮะลมจะยังมีลักษณะที่แรงได้อยู่ สามสิบอาจจะยังพอทรงๆแต่ก็จะเริ่มแผ่วลงได้บ้างนะครับสามสิบเอ็ดเป็นต้นไปนี่ก็ลมจะเบาลงไปพอสมควรอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม
ครับ อ่า โทรศัพท์มาสายที่สามครับ เป็นคนที่ไม่คิดว่าจะโทรมานะครับ ยังลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะจะโทรมาไหมถ้าได้ยินเสียงผม สวัสดีครับ คุณเยาวเรศจากบางพลีครับ
ขำ ขำเลยอ่ะ
<laughs>
จะแซวสักหน่อยจะแซวคุณธัญญาสักหน่อยสวัสดีค่ะคุณธัญญา
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณนักศึกษา
ครับผม
เสียงไม่ดีไม่สบายเปล่า
โอ้ ต้องดื่มน้ำอุ่นนะครับ
ฮะ อยู่น้ำอุ่นเหรอโอ
ครับ
้
อย่าดื่มน้ำเย็น
เขาจะถามถึงเรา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  โอ้รักคุณธัญญามากเลย
ครับขอบคุณครับ
เออวันนี้ท้องเออ เนี่ยนี่นี่วันนี้คุยอากาศแล้วท้องฟ้าโปร่งแดดจ้าเลยแต่เมื่อวานเมื่อวานท้องฟ้าครึ้มเลยไม่มีแสงแดดเลยเมื่อวานอากาศเย็นวันนี้ลมพัดแรงเลยวันนี้เดี๋ยวนี้
ครับผม
เออ แล้ว แล้ววันอังคารจะมาเปล่า
มาครับมา เจอกันได้ครับ
โอ้ เจอกันได้เจอกันได้ทางเสียง
ใช่ครับผม
แต่ว่าจริงไม่เจอเจอทางเสียง
<laughs> ครับ
ค่ะจะหมดเวลาแล้วค่ะพี่ออนวานโทรมาสามสายเลย
ครับ
พี่ออนมาแล้วนะยังอยู่พี่ออน ใช่
<laughs>
แค่นี้นะคะคนแซวพี่ออน
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากคุณเยาวเรศ เออ มาดูทาง Facebook Live กันหน่อยนะครับ ตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เรายังคุยกันอีก สิบห้า นาทีนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมาก ทาง Facebook Live นะครับ เอ่อ คนที่ส่งรูปไหว้มาณตอนนี้ก็มีคุณไพศาลนะครับ เป็นท่านแรก ส่วนท่านที่ส่งรูปหัวใจมานี่มีคุณอนันต์ คุณสมพิษ คุณสุขศรี คุณตัวตุ่นส่งสองครั้ง คุณจินเกียรติ คุณกำเมือง คุณธงชัย คุณสำราญ คุณอัชนาภา ส่วนคนที่ทักทายด้วยคำว่าสวัสดีมานะครับ ก็มีคุณเตี้ย คุณเกรียงไกรครับ คนที่ส่งรูปยกนิ้วโป้งมาก็มีคุณคนหลังข่าวและคุณบุญส่ง ส่วนข้อความนะครับก็มีคุณสมพิษนะครับ ทักทายเราเข้ามาจากสวีชุมพร แล้วก็บอกว่าที่นั่นมีเมฆมาก จะมีฝนไหมครับ คุณณัฐกิจ
อ่าถ้าอย่างชุมพรสุราษฎร์นะครับผมในส่วนของฝนเนี่ยจะยังคง ค่อยๆมีเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวอากาศเย็นเนี่ยมันค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะฮะก็เราจะให้เนี่ยฝนยังเยอะ
ครับ ครับ
ไปจนถึงนู่นเลยฮะวันที่สามสิบเลย
ครับ
แต่ก็คงไม่เยอะเท่ากับสามจังหวัดใต้ที่อันนั้นน่ะพอไฮอากาศเย็นเนี่ยจากประเทศจีนมันลงมาแล้วมันเซ็ตตัวแล้วเนี่ย
ครับ
ฝนจะตกอยู่แถวนั้นซะเป็นส่วนมากกว่า
ครับ
นะครับผม
เอ่อ คุณสมพิษบอกว่าชมและแชร์รายการให้แล้วด้วยขอบคุณมากๆนะครับ ท่านที่สองครับคุณวรรณจิต ก็อยู่ที่สมุทรสาครก็บอกว่าที่นั่นลมแรงและเป็นลมตะวันออก
ครับผม
ท้องฟ้าก็โปร่งใสก็น่าจะเป็นวันที่ดีวันหนึ่งของ
ครับ
เอ่อ พี่น้องแถวนั้นนะครับ ส่วนท่านที่สามครับคุณชลอ ก็ทักทายเราเข้ามาแล้วก็บอกว่าวันนี้บริเวณอ่าวสวีชุมพรนะครับ มีลมหนาวอ่อนๆพัดนะครับ หลังจากวัน ที่หนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าผมเขียนถูกไหม หลังจากวันที่ โอเค หลังจากวันที่หนึ่งยังมีลมแรงไหม ก็น่าจะหมายถึงวันที่หนึ่งของกุมภานะครับ
อ่าถ้าในส่วนของกุมภาเนี่ยครับผมสำหรับลมแรงเนี่ยอันเนี้ยเราให้มันเบาลงนะฮะ อาจจะมีหลงเหลืออยู่แต่ก็จะไม่เย็นอ่าแล้วก็ลมจะไม่ได้แรงเท่าในช่วงวันสองวันนี้นะครับผม
ครับ
ครับผม
โอเคครับ ก็น่าจะเบาใจได้แต่ในช่วงนี้นะครับ พี่น้องทั้งหลาย ลมแรงเราก็ต้องระวังเรื่องอัคคีภัยนะครับ ท่าน ท่านใดที่ก็ผิงไฟเพื่อบรรเทาความหนาวนี่ ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวไฟไหม้กัน ประปรายแล้วนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดี ท่านต่อมาครับ พี่ภักดีจากชุม เอ่อ ขออภัย จากภูเก็ตครับ ทักทายทีมงานเข้ามา แล้วก็บอกเช้านี้มืดครึ้มมีเมฆฝน ฝนจะตกไหม ที่ภูเก็ตนะครับ
ภูเก็ตเนี่ยเราให้มีได้นะครับแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะฮะเราก็จะยังให้เกณฑ์อยู่ในฝนเล็กน้อยนะครับผม
ครับ ครับผม
ครับจะมีเข้ามาได้บ้างนะ
ครับ ยังไงถ้าเกิดว่าพี่น้องประมงแถวนั้นนะครับ ต้องการที่จะ เอ่อ แปรรูป อาหารทะเลนะครับ วันนี้ก็ยังพอมีฝนหรือไม่ก็พี่น้อง ชาว ชาวเกษตรกรที่ปลูกข้าวเก็บเกี่ยวเอาไว้นะครับ ต้องการนำผลผลิตมาตากก็อาจจะต้องเฝ้าสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะอาจจะมีฝนมารบกวนผลผลิตของท่าน ท่านต่อมาครับ อ่า เอ่อ อยู่ที่พี่ภักดีแป๊บหนึ่ง พี่ภักดีก็อวยพรให้ทีมงานทุกคนนะครับ มีความสุข เอ่อ โชคดีทุกคน แล้วก็ยังแจ้งมาด้วยว่า เอ่อ ชมแชร์รายการให้แล้วอีกต่างหาก ขอบคุณมากครับ เอ่อ คุณป๊อปนะครับ ก็ทักทายเรามาจากสิงห์บุรีนะครับ บอกว่าที่นั่นลมแรงแต่เช้า อากาศไม่หนาวมาก กำลังเย็นสบาย ครับผม ขอบคุณมากนะครับที่แจ้งเข้ามา ต่อมาครับ คุณธงชัย อยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรีครับ บอกว่าเช้านี้อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศา ลมแรง มีฝุ่นละอองบางๆ แดดอ่อนๆ ก็เป็นการรายงานเข้ามาครับ ส่วนหน้าจอสดๆ ณ ตอนนี้ ก็ ผมขออนุญาตเทียบกับโพยที่ผมจดนิดนึงครับ เอ่อ คุณ คนหลังเขานะครับ ก็ส่ง รูปเข้ามานะครับ ยกนิ้วโป้งมาให้สองครั้ง ขอบคุณมากนะครับ เอ่อ คุณสำราญก็ส่งรูปหัวใจมาให้ น่าจะ ครบแล้วนะครับ ต่อมาคุณคนหลังเขาก็ทักทายเราเข้ามาด้วย คุณบุญส่งส่งรูปอวตารยกนิ้วโป้งมา คุณสุดที่รัก ปีนี้มีความสุขกับอากาศเย็นสบายยาวนานดีจัง ชลบุรีจะเย็นยาวถึง สิบสี่ กุมภาไหม
โอ้ถ้าในส่วนของอากาศเย็นถึงช่วงกุมภาเนี่ย ทางเนี้ยเรายังไม่มีข้อมูลที่จะสามารถไปคาดการณ์ได้นะครับ
ครับ
โดยเบื้องต้นตอนเนี้ยเราสามารถคาดการณ์ได้แค่ถึงวันที่สามกุมภาพันธ์เท่านั้นซึ่งจากข้อมูลที่เรามีอยู่และผลคาดการณ์
ครับ
นะครับ ในช่วงสามสิบเอ็ดถึงวันที่สามกุมภาพันธ์เนี่ยเรายังไม่เห็นระลอกใหม่ลงมานะครับในส่วนของอากาศเย็น
ครับ ยังไงก็ติดตามการพยากรณ์อากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
เข้าใจว่าน่าจะอย่างน้อยก็ ประมาณวันที่ เจ็ด กุมภาเราก็น่าจะมี ข้อมูลมา confirm หรือยืนยันให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่า สิบสี่ กุมภาปีนี้อากาศจะหนาวเย็นอย่างนี้หรือเปล่า ท่านต่อมาครับ พี่ออนจากบางปะกงโทรศัพท์เข้ามา สวัสดีครับพี่ออนคิดถึงนะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ยะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณณัฐกิจ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้ลมแรงมากเลยเนี่ยเย็นมากเลยค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วเนี่ยเนี่ย เย็น ไม่รู้จะพูดไง ถึงพรุ่งนี้ไหมคะลมแรงขนาดนี้ค่ะแล้วก็อากาศเย็นเนี่ยถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
อ่าให้เราให้ถึงวันมะรืนได้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของวันจันทร์ที่สามสิบเนี่ยจะยังคงได้อยู่นะครับในส่วนของลมแรงแล้วก็อากาศหนาวเย็นนะครับผม
ค่ะก็ขอบคุณนะคะก็ไม่
ครับ
ถาม ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยพี่ออนที่โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันที่บางนาอากาศก็เย็นครับเมื่อเช้านี้ผมต้องกัดฟันสระผมอาบน้ำแต่พอจัดการเรียบร้อยแล้วมันก็โอเคครับ ต่อมาครับทางหน้าจอสดๆ คุณสุธีเพื่อนบ้านเราอยู่ที่บางบ่อก็บอกว่าอากาศดีมีลมหนาวพัดแรงเป็นระยะระยะขอบคุณมากนะครับที่นี่ก็เช่นกันคุณสุธี ดีเจสารลาชนานันท์จันเทศครับก็ส่งรูปยกนิ้วโป้งมาให้ อเจ้าอัชนาภา แล้วก็เขียนมาว่าสวัสดีเจ้าค่ะอเจ้าเมืองใหม่ชลบุรีโปรมาเต็มเต็มยามแดดออกจะร้อนมากไหมขอบน้ำใจเจ้าค่ะวันนี้ที่ชลบุรีอากาศจะร้อนไหมครับคุณณัฐกิจ
อ่าถ้าในส่วนของชลบุรีนะครับผมสำหรับอากาศเนี่ยเราจะยังให้ทรงๆนะฮะแล้วก็ในบริเวณที่มีแดดอันนี้จะยังรู้สึกร้อนได้อยู่แต่ตรงบริเวณที่เป็นร่มเงา
ครับ
อันนี้จะรู้สึกเย็นด้วยเพราะว่าลมพัดนะครับผม
ครับ
ในส่วนแต่ถ้าเป็นในส่วนของพรุ่งนี้อันนี้จะเย็นของจริงนะครับ
ครับ เอ่อ
ครับ
ท่านต่อมาครับคุณโกศินทร์เสียงวัฒนะหรือวัฒนาสักอย่างเสียง
เสียงวัฒนะครับ
เขียนมาเป็นเออเขียนมาเป็นภาษาอังกฤษครับเอ่อเป็นหน้าม้านะครับยกนิ้วโป้งมาให้แต่ไม่ยอมมาเองก็ต้องแซวออกอากาศสักนิดหนึ่งต่อมาคุณปัตตภีครับ
หัวหน้าเวรพยากรณ์ครับ
เอ่อก็ทักทายมาจากโนนแดงบอกว่าที่นั่นลมแรงมากและก็หนาวด้วยก็ขอบคุณนะครับที่ส่งข้อความรายงานให้เราได้ทราบ คุณธีระส่งรูปหัวใจมานอกจากนี้ก็มีคุณเสน่ห์คุณสายน้ำส่งรูปหัวใจแถมคุณสายน้ำก็ส่งรูปยกนิ้วโป้งมาให้ตอนนี้กด love กดไลค์รัวๆน่าจะเป็นแฟนของน้องณัฐกิจนะครับที่กด love กดไลค์มาให้เยอะๆขนาดนี้เลยต้องขอบคุณแทนด้วยนะครับ คุณสายน้ำก็ทักทายเราเข้ามาด้วยคุณชนะส่งรูปหัวใจเข้ามาคุณพิธพรบอกว่าพะเยาไม่หนาวแล้วอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นครับนั่น ที่นี่เริ่มจะเย็นเย็นหนาวหนาวแล้วนะครับคุณพิธพร ต่อมาคุณสายน้ำนะครับก็อวยพรมานะครับแล้วก็ บอกว่าฟังชมแชร์รายการให้แล้วเรามาคุยวกกลับมาที่คุณพิธพรสักนิดหนึ่งน้องณัฐกิจ
ครับผม
บอกมาว่าที่พะเยาไม่หนาวนะครับอันนี้ถือว่าปกติไหมครับเพราะในขณะนี้ที่เราอยู่แถวกรุงเทพเนี่ยหรือบางจังหวัดที่เขาส่งเข้ามาเขาบอกมีลมหนาวนะ
ครับอ่าถ้าอย่างพะเยาเนี่ย
ครับ
คืออันนี้เดี๋ยวผมต้องอธิบายให้ชัดก่อนสำหรับวันนี้ที่เขารู้สึกว่ามันหนาว
ได้ครับ
มันไม่ได้หนาวเพราะตัวอุณหภูมินะครับ
อืม อืม
อ่าไม่ได้หนาวเพราะยังไม่ใช่หนาวเพราะตัวมวลอากาศเย็นแต่จะเป็นหนาวเพราะว่าลมที่มันลงมาก่อนซึ่งพอเราโดนลมเนี่ยเราจะรู้สึก
ครับ
อุณหภูมิมันจะลดลงไปได้ประมาณหนึ่งถึงสององศานะครับจะทำให้รู้สึกหนาวเย็นแต่ถ้าบริเวณที่ไม่มีลมอย่างพะเยาอย่างเงี้ยพะเยาเนี่ยยังเป็นโซนที่ลมยังไปไม่ถึง
ครับผม ครับ
นะครับ ฉะนั้นเขาจะยังไม่รู้สึกหนาว
อืม
นะฮะ
แล้วจะมีโอกาสเจอลมหนาววันไหนบ้างไหมครับแถวนั้น
อ่าถ้าแถวนั้นนะครับเราให้พรุ่งนี้เช้า
อ่า
นะครับผมพรุ่งนี้เช้าวันที่ยี่สิบเก้าก็จะเริ่มรู้สึกหนาวได้แล้วนะครับผมอากาศเย็นหนาวได้อยู่
ครับ ครับผม
นะครับ
ยังไงคุณพิธพรถ้าฟังอยู่นะครับแล้วก็พรุ่งนี้มีลมพัดและทำให้อากาศหนาวจริงๆนี่วันจันทร์ก็มารายงานให้ฟังหน่อยนะครับว่าเจอลมหนาวกับเขาเหมือนกันนะครับจะได้ไม่น้อยหน้าคนอื่น ตอนนี้เวลาของเรา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเดี๋ยวท่านผู้ฟังครับผมขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าจบรายการแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านข่าวช่วงต้นชั่วโมงให้ฟังกันนะสดๆเลยแล้วถ้าเป็นไปได้คืนวันอาทิตย์ถ้าไม่ไปไหนนะครับช่วงสองทุ่มครึ่งติดตามคลื่นนี้อยู่ก็ฝากรายการก้าวทันโลกที่ดีเจแทนแฟนไม่มีเป็นผู้จัดหน่อยนะครับเพราะว่าจะมีเนื้อหาที่น่าสนใจแล้วก็มีเพลงรุ่นใหม่ๆทั้งเพลงไทยเพลงต่างประเทศให้ฟังกันเพื่อทำความคุ้นเคยกันเอาไว้กับเพลงรุ่นใหม่ๆกันนะครับเชื่อว่าจะเป็นรายการที่เป็นประโยชน์คุ้มค่าต่อการฟังอย่างแน่นอน น้องณัฐกิจครับ
ครับผม
ตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเรามาคุยกันนิดนึงว่าเจ็ดวันข้างหน้านะครับสถานการณ์ในประเทศไทยของเรานะครับจะ เอ่อมีปัจจัยตัวแปรอะไรมาทำให้เกิดลักษณะอากาศอย่างไรได้บ้างครับ
อ่า
อากาศจะ
ครับ
อาจจะพูดในแนวโน้มว่าอากาศจะอุ่นขึ้นหรือว่าจะทรงๆหรือว่าจะเย็นลงกว่านี้ดีครับ
อ่าถ้าเรามาดูในส่วนของระหว่างช่วงนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบ
ครับ
นะครับอันเนี้ยปัจจัยสำคัญที่เรียกว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยครับหรือบริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยจะยังคงลงมาได้เรื่อยๆ
ครับ
ฉะนั้นในช่วง สองสาม วันข้างหน้าเนี่ยถึงวันที่สามสิบเนี่ยเราจะได้พบเจอลักษณะของอากาศเย็น นะครับ หรือถ้าอย่างเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อาจจะมีอากาศลักษณะของอากาศหนาวร่วมด้วยนะครับแล้วบริเวณยอดดอย
ครับ
นะครับยอดภูเนี่ยมีโอกาสเจอน้ำค้างแข็งได้ นะครับผม
อืม
แล้วก็สำหรับทางภาคใต้เนี่ย ก็ทางฝั่งอ่าวไทยตลอดแนวเนี่ยครับโดยเฉพาะพื้นที่นอกชายฝั่งเนี่ย อันเนี้ยจะต้องระวังในส่วนของคลื่นลม นะครับผมซึ่งอย่างคลื่นเนี่ยเราให้ได้สองถึงสี่เมตรเลยนะฮะ
อืม
ฉะนั้นเรือเล็กนี่งดออกจากฝั่งนะครับไม่คุ้มกันนะครับถ้าเวลาเรือมันล่มคว่ำขึ้นมานะครับ
ครับ ครับผม ก็เอาความปลอดภัยในชีวิตของเราไว้ก่อนนะครับพี่น้องชาวเรือก็ฝากให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศในช่วงนี้กันให้ใกล้ชิดด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นถึงค่อยออกทะเลกันจะดีกว่าส่วนท่านใดนะครับที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็ติดตามข่าวกันให้ใกล้ชิดด้วยนะครับถ้าเห็นท่าไม่ดีก็เที่ยวกันแถวบริเวณชายหาดไม่ต้อง ลงขออภัยไม่ต้องลงเรือไปตามเกาะต่างๆ ก็จะน่าจะดีกว่านะครับอันนี้เป็นห่วงครับ เอ่ออีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะถามก็คือว่าสถานการณ์ฝุ่น
ครับผม
พี เอ็ม สองจุดห้า ในวันนี้หรือว่าเจ็ดวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงบ้างครับพอจะทราบบ้างเอ่อได้ไหมครับ
อ่าอันนี้เราให้คาดการณ์แปรผันกับลม
ครับผม
ที่ลงมานะครับผมซึ่งในช่วงวันสองวันนี้ลมแรงอยู่ ฉะนั้นลักษณะของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย จะค่อนข้างดี
ครับ
นะครับก็คือจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ถ้าหลังสามสิบไปแล้วเนี่ยพอลมลมมันเริ่มเบาลงเนี่ย
อืม ครับ
ครับฝุ่น พี เอ็ม จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับผม
ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังพอทำกิจกรรมกลางแจ้งได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรืออย่างไรก็ตามคุณจันพร คนหาดใหญ่นะครับบ้านเดียวกับผมเลยเขียนมาว่าวันนี้หาดใหญ่จะมีฝนตกไหมครับ
หาดใหญ่เหรอครับ อันนี้มีครับแต่จะเป็นแค่ฝนเล็กน้อยนะครับผมแถวสงอย่างหาดใหญ่สงขลาเนี่ย ฝนอาจจะมีเพิ่มได้อยู่แต่เพียงชั่วคราว
ครับ
นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะค่อนข้างลดลงไปแล้วฝนจะไปอยู่ตรงแถวบริเวณยะลานราธิวาสปัตตานีนะฮะ
ครับ
ครับผม
ครับก็ ข้อความตอนนี้หมดแล้วนะครับ ท่านใดที่จะส่งข้อความมาอีกก็น่าจะได้อยู่ เพราะตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที อาจจะได้อีกสักข้อความสองข้อความนะครับ เอ่อ ถามน้องณัฐกิจอีกอย่างหนึ่งครับผม
ครับผม ได้เลยครับ
ในช่วงนี้เนื่องจากว่าเมื่อกี้บอกว่าที่พะเยานะครับ เอ่อ ยังไม่ค่อยมีลมพัดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น
ครับ
ช่วงเช้าๆนะครับ โอกาสที่จะเจอหมอกนี้ก็ยังพอมีอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ยังพอมีอยู่ได้ครับผม
ครับผม
ยังพอมีอยู่ได้ฮะแต่ว่าถ้าพอพรุ่งนี้ลมมันเริ่มลงมาเต็มที่เนี่ยอันเนี้ยหมอกจะเริ่มลดลงนะครับผม
ครับ อืม ครับ ก็ยังไงก็ฝากท่านผู้ฟังนะครับ ให้ติดตามรายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนให้เป็นประจำนะครับ อย่างน้อยที่สุดถ้าหากว่าไม่ว่างที่จะฟังนี่ เอ่อ ช่วงค่ำคืนขณะที่สถานีโทรทัศน์ต่างๆ เขามีการ เอ่อ อ่านข่าวให้เราฟังในข่าวประจำวันนี้ก็มักจะมีผลการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งให้ท่านฟังได้ทราบกันอยู่ ก็ฝากให้ช่วยฟังกันด้วยนะครับ เพื่อว่ามีสถานการณ์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับบริเวณที่ท่านอาศัยอยู่ เราจะได้ทราบกันล่วงหน้านั่นเอง จะได้ไม่มีปัญหารายการของเราหมดเวลาแล้วครับ ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อน ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ